กลับไปดูบ้านตัวเองฮะเพราะอะไร วันก่อนคุณจิรัฎฐ์สสพรรคก้าวไกล ไปออกรายการ The Politics นะฮะ
คือจะบอกว่า
แล้วก็ได้จังหวะสบช่อง
จริงๆผมมา
นะเหมือนไม่ได้เตรียมมาเลยนะ
ผมตั้งแต่แปด
ผู้สื่อข่าวพิธีกรเนี่ยถาม
โคตรโหด
ว่าคุณจิรัฎฐ์เนี่ยกำลังถูกกล่าวหาประเด็นว่า
สารภาพเลยที่ออก
หนีทหาร
ผมหาไม่เจอ
นะ ปรากฏว่า
เอกสารชุดนี้
คุณจิรัฎฐ์บอกนี่พอดีเลยหยิบมาพอดีเลย
ซุกอยู่เจอบ้านแม่
นะ แล้วคลิปนี้ก็เป็นคลิปใน TikTok นะฮะ
แค่นั้นเอง
นี่
ผมเห็นในโซเชียลเนี่ย
วันที่ยี่สิบห้ามกรา
ว่าคุณจิรัฎฐ์หนีทหาร
นะงัดใบสอดอสี่สิบสามออกมาโชว์สื่อ
อ
ดีมากเลย
หลังจากถูกกลุ่ม
า
ไอ โอ และสื่อบางสำนัก
นี่มันเริ่มมีลักษณะ
ปั่นกระแสโจมตีว่าเปลี่ยนชื่อเพื่อหนีทหาร
ไอ้
อันนี้คือการโพสต์ใน TikTok นะฮะนี่นี่พอดีแล้วหยิบออกมาเหมือนไม่ได้เตรียมกันเลย
จริงๆจริง
เออ
เดี๋ยวลองดูตั้งแต่ต้นนะฮะ
ผมเห็นในโซเชียลเนี่ยตอนนี้มันเริ่มมีลักษณะเหมือนว่าคุณจิรัฎฐ์หนีทหาร
เป็นทหาร โอ้
ไอ้
โชคดีมากเลย
อ้าวอันนี้คือ
ผมเนี่ย คือจะบอกว่า
อันนี้พกมาเลยเหรอ
จริงๆจริงๆจริงๆพกมาพกมาจะจะแถลงวันนี้ที่สภาแต่ว่าผมตั้งแต่แปดโมงเช้าก็คือไม่ได้
โอ้โหโคตรโหด
แล้วก็
เออ
ที่คือคือเรียนตามตรงครับสารภาพเลยที่ออกมาเปิดเผยช้าเนี่ยผมหาไม่เจอ
มาถึงเอกสารชุดนี้นะ
ก็มาสิบ สามสิบสิบสี่ปีแล้ว
ซุกอยู่ไหน
ไปเจอบ้านแม่ครับบ้านคุณแม่
อ๋อ
แค่นั้นเองก็คือ
เนี่ยอันนี้คือ
เจอก็เลยเอา
หยิบออกมาเลยแล้วก็มาโชว์เสมือนหนึ่งว่าเป็นหลักฐานชัดเจนเลยหักล้างได้หมด
ก็คือว่า ใช่ครับแล้วก็นิดเนี่ย
เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรที่เปิดประเด็นนี้ขึ้นมา
ย้อนนะครับเนี่ย
เล่าเล่า
เขาก็เห็นเหตุการณ์นี้แหละ
อา
นะก็เลยมีการโพสต์ว่าทุกคนคะ พรุ่งนี้เพจหนูร่วมกับเครือข่ายและอาจารย์ทันจะแถลงข่าวจับโกหกจิรัฎฐ์หนีทหาร และสอบจริยธรรมพิธีกรด้วย นะได้มีการประกาศเอาไว้
ค่ะ
นะแล้วก็ในท้ายคอมเมนต์นะแอดมินเพจก็โชว์ ภาพใน The Politics นะโชว์ใบดำแบบจะจะเห็นไหม อาจารย์ทันบอกว่าสอดอสี่สามไม่น่าจะถูกต้องเพราะไม่มีลายมือชื่อ
ค่ะ
คือปกติมันจะมีลายเซ็น นะอ่ะเดี๋ยวดูภาพเต็มๆฮะปกติมันจะมีลายเซ็นท่านผู้ชมดู
ค่ะ
แต่มันได้มีลายเซ็นอยู่ตรงนั้น
อืม
เขาก็เลยว่าเห็นพิรุธนะ
อืม
แล้ววันนี้ฮะเครือข่ายเพจก้าวไกลโกหกอะไรวันนี้ นะเดินทางไปที่รัฐสภาฮะตามที่ประกาศไว้ มีคุณแทนคุณจิตอิสระนะมีคุณนิยมนพรัตน์หรือเคสามถุย มีคุณทันกวิน
หนีทหาร
นะนักวิชาการอิสระ
นี้ก็
ยื่นร้องเรียนกรณีนายจิรัฎฐ์ทองสุวรรณ
ผม ร้องเรียนนี้นะ ไป
สสก้าวไกลหนีทหาร
เจ้าหน้าที่
ร้องเรียนกับใคร
สอบ
ร้องเรียนกับรองประธานกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง
หมายนะครับ
นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองผ่าน
ก็
นะเนื่องจากนายจิรัฎฐ์เนี่ยได้อ้างว่า
ฝ่ายนะครับ
เขาพูดในรายการเลยนะ
สิ่งที่เขาร้องเรียนมา
จ่ายค่าปรับแล้วไปจับฉลากใบดำใบแดง
ครับ
อืม
จบไม่มีอะไร
รับไว้
ค่ะ
ไม่ได้หนีทหารนะแล้วก็เอาใบสอดอไปโชว์นะ นี่ เคสามถุยเนี่ยให้สัมภาษณ์ฮะ
เรื่อง
หลังจากแถลงข่าว
ฝากเสียง
เนี่ยเดี๋ยวลองไปฟังประเด็นของเคสามถุยครับ
นิดนึงนะฮะเรื่องนี้ผมต้องฝากเสียงไปถึงพรรคก้าวไกลสักนิดนึงนะฮะ คุณตั้งพรรคการเมืองมาเนี่ยคุณไปเอาเด็กที่ด้อยโอกาสที่หมดโอกาสแล้วเนี่ยเข้ามาเล่นการเมืองแล้วมาสร้างปัญหาใหม่ให้กับสังคมเนี่ยแล้วไม่มีการตรวจสอบกันภายในผมว่าพรรคก้าวไกลควรทบทวนนะฮะ แล้วหลายครั้งหลายโอกาสปัญหาที่เกิดจากสสในพรรคคุณเนี่ยเมาสุราบ้ากามคุกคามประชาชนมีมาให้เห็นเรื่อยๆวันนี้นะฮะคุณยังมีเอาสสเนี่ยที่ไม่เข้ารับการเกณฑ์ทหารซึ่งชายไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ทุกคนต้องเข้ารับการเกณฑ์ทหารทุกท่าน แต่ท่านมาอ้างแล้วเวลามีคนมาตรวจสอบคุณกลับชี้แจงเบี่ยงเบนประเด็นต้องแยกกันก่อนนะฮะเรื่องที่คุณจิรัฎฐ์ไปเสียค่าปรับเนี่ยเป็นเรื่องของใบสดเก้า พอเลื่อนออกไปสามปีปีที่สี่คุณไม่เข้าไปรับเลือก ไม่เข้าไปรับเลือกการเกณฑ์ทหารคุณหนีไปเลยเลยมีการคำสั่งของศาลตัดสินมา แต่คุณกลับไปบิดเบือนเอาเอกสารที่ไม่ถูกต้องวันนี้ประชาชนออกหน้ามายื่นเรื่องตรวจสอบกันแล้ว แต่พวกคุณทำไมยังนิ่งเฉย ในถ้ามีคนมาพูดแบบนี้เนี่ยสสมาพูดบอกว่าในการที่จะไปเกณฑ์ทหารคุณหนีทหารคุณไปเสียค่าปรับสี่ร้อยก็ไปจับใบดำใบแดงได้ถ้าเด็กในอนาคต ยึดคำพูดสสจิรัฎฐ์ไปแบบอย่างกองทัพพวกคุณจะทำยังไงฮะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ชื่อว่าจิรัฎฐ์ทองสุวรรณเคสนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนะครับผมกำลังพูดถึงเคสของสสจิรัฎฐ์ทองสุวรรณซึ่งปรากฏชัดเจนว่าหนีทหารนะครับ ตอนนี้ผมไม่ร้องว่าให้ตรวจสอบว่าหนีทหารหรือไม่นะครับเพราะว่าตามคำให้การหรือคำให้สัมภาษณ์ของคุณจิรัฎฐ์ทั้งที่รายการทั้งสองรายการหลายท่านคงจะเห็นนะครับมันมีความขัดแย้งกันโดยชัดเจนประเด็นนี้คือเป็นประเด็นที่ท่านเป็นสสครับแต่ว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงท่านเป็นสสในมุมของการใช้อำนาจนิติบัญญัติจะต้องมีความแม่นยำในมุมของกฎหมายซึ่งโดยข้อกฎหมายกำหนดเอาไว้ครับว่าถ้าหากว่าคุณไม่เข้าไปทำการตรวจเลือกแล้วจะต้องได้รับโทษจำคุก และเมื่อได้รับโทษจำคุกแล้วเนี่ยครับจะต้องเข้าเป็นราชเข้ารับราชการทหารเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สสจิรัฎฐ์ได้ให้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายอันเป็นเท็จว่าไม่เข้าไปรับการตรวจเลือกแล้วสามารถเสียค่าปรับ และเข้าไปจับสลากได้อันนี้ผิดมันทำให้ประชาชนเข้าใจผิดในสาระสำคัญของข้อกฎหมายนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมร้องในมุมของจริยธรรมของสสส่วนที่สองก็คือว่าเมื่อวานนี้ครับเขาได้นำตัวของใบสอดอสี่สิบสามที่มีชื่อว่าจิรัฎฐ์ทองสุวรรณโดยกำหนดข้อความว่าสามารถจับใบดำใบแดงได้คือตัวนี้นะครับ ซึ่งข้อกฎหมายคือว่าเมื่อคุณได้รับคำพิพากษาของศาลว่าได้รับโทษจำคุกแล้วจะไม่มีการจับสลากครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือการปลอมเอกสารครับผมกำลังประสานกับทางกองทัพเพื่อจะดำเนินคดีทางอาญาต่อไปครับขอบคุณครับ
เรียกว่ามีข้อมูลอย่างลึกนะครับแล้วก็ได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคืองานนี้นะครับ ถ้าเป็นข้าราชการก็เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับถ้าเป็นสสแน่นอนนะครับโทษสูงสุดของประมวลจริยธรรมนี้ก็คือถอดถอนแล้วก็ถ้ามีความผิดจริงในการโกหกในการ ปลอมแปลงเอกสารในการหลอกลวงประชาชนนะครับเราก็จะส่งต่อไปที่ปปชนะครับเพื่อยื่นถอดถอนแล้วก็ดำเนินคดีอาญาเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้ทำหน้าที่ในการเปิดโปงสสของก้าวไกลมาหลายต่อหลายคนแล้วก็ เป็นเหตุผลหนึ่งหรือไม่นะครับที่ก้าวไกลพยายามโจมตีกองทัพเพราะว่าตัวเองมีบาดแผลอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับปาก
นี่เป็นการแถลงที่สภานะฮะของทั้งสามท่านวันนี้นะไปยื่นให้มีการตรวจสอบแล้วก็แถลงข่าว ส่วนคุณจิรัฎฐ์ก็ยังมีสิทธิ์ชี้แจงต้องไปชี้แจงกับ ทางสภาว่าจะตรวจสอบอย่างไรแล้วก็วันนี้นักข่าวก็ถามฮะ คุณจิรัฎฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทรา ก็ได้มีการชี้แจงกับสื่อนะที่ถูกกล่าวหาว่าหนีทหารนี่นะตนเองเนี่ยปฏิเสธนะฮะแต่อธิบายว่ายังไงฮะ
ก็ผมต้องเอาใบจริงไปยื่นอยู่แล้วครับไปแสดงอยู่แล้วครับแล้วก็เอ่อ จะตรวจสอบว่าเป็นเอกสารจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่ใช่หน้าที่ผมที่จะต้องตรวจสอบครับก็ต้องก็ต้องให้ราชการเป็นคนตรวจสอบหรือเปล่าถ้าอยากรู้ขนาดนั้นนะเพราะมันเป็นใบเอกสารตั้งแต่ สิบสี่ปีที่แล้วอ่ะ
เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยครับว่าเรื่องมันเป็นยังไงตอน
คือ ตอนนั้นเราเราก็เป็นเด็กที่แบบเรียนจบแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไปรายงานตัว หน่วยงานราชการเขาเรียกเราไปทำอะไรผมก็ทำตามเขาหมดแล้วครับเขาให้จ่ายค่าปรับก็จ่ายเขาให้จับใบดำก็จับได้เอกสารอะไรมาก็ก็ตามนั้นก็ทำตามกระบวนการที่เขาให้ทำทุกอย่าง คือผมจำได้ว่าผมไปรายงานตัวไม่ทันเนาะวันที่เขาให้ไปรายงานตัวเนี่ยมันเป็น มันเป็นวันที่ผมติดธุระอะไรสักอย่างหนึ่งรู้สึกจะเป็นวันสอบทีสิทธ์ด้วยซ้ำแล้วก็เลยไปอีกวันหนึ่งเท่านั้นเองครับ
ค่ะแล้วก็ไปเรื่องไปถึงศาลหรือยังไงต่อ
แล้วเขาก็ให้ไปจ่ายค่าปรับเราก็ไปที่อำเภอปกติเลยครับ
ภายในปีเดียวกัน
วันก็วันรุ่งขึ้นเลยครับใช่ครับ
ไปจ่ายค่าปรับที่ศาล
ไปจ่ายค่าปรับที่ศาลหรือเปล่าน่าจะใช่นะ
แล้วศาล
น่าจะนั่งรถไปศาล
แล้วศาลให้อะไรกลับมา
ผมผมก็ทำตามเขาเขาเขาพาไปก็นั่งรถไปกับเขาแหละครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วเขาก็พากลับมาที่อำเภอก็ทุกอย่างก็จบที่อำเภอ
แล้วก็จับไปได้
เอกสารเอกสารจริงอยู่แล้วครับไม่ได้ปลอมอยู่แล้วครับ
ยืนยันว่าไม่มีการปลอมเอกสาร
ไม่มีการปลอมครับต้องบอกว่าต้องเรียนว่าที่ออกมาออกมาพูดช้าเนี่ย คือยอมรับเลยว่าหาเอกสารไม่เจอ เพราะว่ามันสิบสี่ปีแล้วครับผมก็สุดท้ายไปเจอบ้านคุณแม่ไปรื้อเจอเท่านั้นเองก็เลยรีบเอาออกมาเปิดเผยครับ
มีคนตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่มีรอยพิมพ์ลายนิ้วมือกับ
ใช่ครับไม่มีครับผมก็ยังก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมไม่มีรอยนิ้วมือเหมือนกันตอนแรกจะเอามาเปิดเผยก็ยังคิดอยู่เดี๋ยวโดนว่าหรือเปล่ามันไม่มีจริงๆเขาไม่ได้ปั๊มลายนิ้วมือ แต่ที่เช็คกับหลายคนก็ไม่มีนะครับ
คะ ถามเหมือนกันไหมคะว่าผ่านกระบวนการค่อนข้างที่จะถูก
ก็ คือเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอายุยี่สิบตอนนั้นเรียนจบอายุเท่าไหร่ครับเดินเข้าไปในหน่วยงานราชการนะครับก็ทำตามกระบวนการเขาอยู่แล้วจะมีจะมีอำนาจอะไรไปสั่งการไปทำอะไรเขาใช่ไหมครับ
ในเบื้องต้นทางเพจเขาบอกว่าปกติแล้วอะค่ะใบถ้าศาลมีคำสั่งว่าหนีทหารก็ต้องไปเกณฑ์ทหารทันทีไม่สามารถที่จะไปจับใบดำใบแดงได้อีก
ก็เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องของศาลเป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งอย่างที่บอกว่าผมก็ต้องทำตามที่เขาให้ทำใช่ไหมครับเอกสารเอกสารจริง
วาทกรรมที่คุณจิรัฎฐ์ใช้ย้ำๆในการชี้แจงเรื่องนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเด็กอายุยี่สิบตอนนั้น
อืม
เขาทำอะไรผมก็ให้ทำ
อืม
นะเขาไปเซ็นอะไรก็ไปเซ็นนะยืนยันว่าไอ้ใบนั้นนะเป็นเอกสารทางราชการ
อืม
นะที่ไม่มีลายเซ็นผมก็แปลกใจเหมือนกันไม่มีลายเซ็น
ค่ะ
ตรงเนี้ยมันไม่ตรงประเด็น ประเด็นคือ กรณีของคุณจิรัฎฐ์เนี่ยมันมีการเปิดเผยข้อมูลว่า มีคำพิพากษาของศาลเลย
อืม
ไม่ใช่เขาเรียกไปปรับนะมีคำพิพากษาของศาลจำคุกด้วย แต่โทษจำคุกรอลงอาญา วันนี้คุณปราดสามสีแฟนเพจฮะ ปราดสามสีนี่ได้ร้อยเรียง เป็นประเด็นเป็นประเด็นนะจากกรณีเรื่องที่เกิดขึ้นนี้นะ ปราดสามสีบอกว่าเรื่องจิรัฎฐ์ทองสุวรรณเนี่ย หนีทหารจริงหรือไม่เนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจ เพราะตามไปดูข้อมูลในอดีตคุณจิรัฎฐ์เนี่ยเดิมทีชื่อนวรินทร์ นะ แล้วดูจากอายุน่าจะได้สดเก้าตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามมาตรา สิบแปด แล้วก็น่าจะผ่อนผัน ตามการศึกษาปริญญาตรีถึงปี ห้าสี่ โดยประมาณ ซึ่งปี ห้าห้า ต้องแสดงตนเข้ารับราชการทหารตามหมายเรียกเข้ารับราชการทหารสดสามสิบห้า แต่ก็ไม่น่าจะไปก็เลยโดนดำเนินคดีตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด แปลว่าตัวนายจิรัฎฐ์ตอนนั้นชื่อนวรินทร์ต้องมีแค่ใบหมายเรียกเข้ารับราชการทหารคือสดสามสิบห้าเท่านั้น
อืม
แล้วเนื่องจากโดนคดีมาตรา ยี่สิบเจ็ด จึงปรากฏเอกสารระบุ ว่านวรินทร์ทองสุวรรณมีคดี คดีดำ สามหนึ่งหกสองทับห้าห้า ในนี้เอกสารนี่ฮะ
ค่ะ
คดีดำ สามหนึ่งหกสองทับห้าห้า คดีแดงที่ สามหนึ่งสามสองทับห้าห้า ผิดกฎหมายราชการทหาร
อืม
ลงโทษจำคุกหนึ่งเดือน
ค่ะ
แต่โทษจำคุกรอลงอาญา
ค่ะ
ศาลตัดสินนะ อันนี้ปราดสามสีนี่ร้อยเรียงมา
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าวันก่อนจิรัฎฐ์ควักสดสี่สามมาออกกลางรายการเพื่อแก้ข่าว
อืม
นี่กรณีที่ถูกกล่าวหาว่าหนีทหาร
ค่ะ
นะแล้วก็แก้ข่าวเรื่องนี้ อ้างว่าไม่ได้หนีทหาร
อืม
ถ้าหนีทหารเนี่ย เสียค่าปรับเนี่ยก็จบแล้ว
ค่ะแล้ว
ตัวเองเนี่ยเสียค่าปรับแล้วจบแล้วไม่ได้หนี
ใช่ แล้วก็แก้ข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนชื่อหนีทหารด้วยค่ะ
นะ
คุณป่าสามสีบอกว่ามันมีความไม่ชอบมาพากล นายจิรัฎฐ์ให้ข้อมูลผ่านสื่อว่าถ้าหนีเกณฑ์ทหารแล้วแค่เสียค่าปรับก็จบ อันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง ความจริงคือมีโทษจำคุก และมีโอกาสโดนทหารอยู่ดี อันหนึ่งเมื่อผู้หนีทหารถูกพิพากษาจะไม่มีการจับใบดำใบแดงครับ
อืม
แต่เอกสารที่จิรัฎฐ์ทองสุวรรณนำขึ้นมานำเสนอมีการระบุชัดเจนว่าใบดำในปี สองพันห้าร้อย ร้อยห้าสิบห้า ดังนั้นเอกสารที่สสจิรัฎฐ์นำมาโชว์ในรายการอาจเข้าข่ายปลอมแปลงเอกสารได้ค่ะ
อืม แต่ใบสดสิบสามนี้จะจริงหรือไม่
อืม
คุณป่าสามสีก็ตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติม
ค่ะ
นะหนึ่งสดสิบสามฉบับที่นำมาเปิดเผยน่าจะเป็นของปีห้าห้า
อืม
จึงไม่ใช่ใบรับรองผลการตรวจเลือก นะสดสิบสามที่มีผลย้อนหลังหรือมีการทำย้อนหลัง แต่สดสิบสามจะออกได้ก็ต่อเมื่อผ่านการเข้ารับการตรวจเลือกตามระยะเวลาที่กำหนดเท่านั้น หากไม่มาในวันที่กำหนดก็จะโดนคดีม ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
แต่คุณจิรัฎฐ์เนี่ยโดนคดีม ยี่สิบเจ็ดไง
อืม
แล้วจะมาได้ใบนี้ได้ยังไง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เขาสงสัย
ค่ะ
คุณจิรัฎฐ์จะจำสับสนหรือเปล่าห่วงเวลา
ค่ะ
หรือเจตนากบเกลื่อนอันนี้เราไม่ทราบ อย่างแรกเลยเจ้าตัวเนี่ยต้องให้มีการพิสูจน์ว่า หนึ่งอันนี้ความเห็นผมแล้วนะ
ค่ะ
ไอ้ใบที่โชว์เนี่ย นะมันเป็นใบจริงใบปลอมยังไงมาได้ยังไงแล้วสองที่สำคัญที่สุดแล้วง่ายที่สุดเลยคุณจิรัฎฐ์ครับ ไปขอคัดคำตัดสินของศาล นะคดีดำสามหนึ่งหกสองทับห้าห้าคดีแดงสามหนึ่งสามสองทับห้าห้า เอามายันเลยว่า
อืม
ข้อหาที่ตนเองโดนเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
ถึงมีคำพิพากษาลงโทษจำคุกหนึ่งเดือนรอลงอาญา
ค่ะ
ใช่หนีทหารหรือเปล่า
จะได้ตรงประเด็นนะ
เท่านั้นเองฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าผมอายุยี่สิบตอนนั้น
อืม
แล้วก็เป็นเด็กอยู่ไงจะไปสั่งใครได้ล่ะ อันนี้เขาเรียกตีหน้าเศร้าเล่าความหลัง
ค่ะ
ไม่ตรงประเด็นสมกับเป็นสสและถูกตรวจสอบบ้าง มันต้องฉะฉานตรงไปตรงมา
ค่ะ
บนพื้นฐานของหลักฐานและข้อเท็จจริงไม่ใช่วาทกรรมและเรื่องเล่า อันนี้ฝากไปที่พรรคก้าวไกลด้วย
ค่ะ
ให้ดำเนินการตรวจสอบหน่อยนะเพราะวันนี้เขาไปร้องที่สภาแล้วนะ
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรวจสอบคนอื่นได้คนอื่นก็ตรวจสอบกลับได้
ค่ะ
และพูดถึงเรื่องทหารฮะ